สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย วันนี้มีเรื่อง นี่ เห็นไหม ตั้งโทรศัพท์ดีๆก่อนนะแป๊บ เป็นไง เป็นไง รู้ไหมอะไร หรือ อุปกรณ์สักยันต์เย็ดแค่ เป็นไง สั่ง ออนไลน์มา มีความอยากเป็นช่างสัก พื้นฐานเหรอไม่มีหาเลย เคยสักตอนเป็นเด็ก ใช้ ไอ้อะไรนะหมึกปากกาสักกันอะดื้ออะด้วยความดื้ออะ เละดีครับ เอานี่ สั่งมาอุปกรณ์สักมือ เครื่องสัก ใจเย็นๆเอาสักมือให้มันรอดก่อน นี่ เห็นไหมเขามีไม้มาให้ สั่งมาในราคา <laughs> ไปหาดูเอานะครับหาข้อมูลเอา ผมสั่งมา1ชุด ชุดฝึกหัดว่ากันเถอะ มีอะไรมีไม้1อัน ไม้เขาบอกไม้เป็นด้ามสักไม้สักนะเขาว่าใช่ว่าจะกินแม่งอย่างกับไม้พาเลท นะเป็นมี1อัน อย่างนี้ ผมติดเองนะผมเอามาใส่เองมันแม่งรวม ก็เลยเอานี่มายึดไว้ จริงๆได้มาเมื่อวานละแกะดูละ ก็เลยจะมาลองรีวิวให้ดู เขาให้มาเหล็ก2อัน เหล็ก2อัน มีแบบ เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ3มิล4มิล ไม่ถึง5วะ 3-4 มิลนี่แหละอันนี้เหล็ก 3-4 มิล ไปดูข้อมูลมาละเขาบอกว่าเหล็กอันนี้เอาไว้เดินเส้นเนี่ยเป็นไง อันนี้ กี่มิลเนี่ย ประมาณ6มิล6มิล6มิล5 6มิล7มิล6มิล อันนี้ ไหนเห็นป่ะอันนี้เอาไว้ แรงเงาว่างานเฮ้ยเป็นไง นี่เป็นไง2อันก็ไม้ด้ามให้มา3อัน แล้วก็เข็ม ให้เข็มมา เข็มอะไรไม่รู้ว่ะเบอร์ไหนก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะยังไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้อะไรเนี่ยอยากสัก แต่ไม่รู้อะไรเลยเฮ้ยจุดเริ่มต้นเว้ยจะบอกให้ แฮ่ ใจรักไง นี่เป็นไง แล้วก็หมึก2อัน หมึก2สี สีฟ้ากับสีดำเขาให้มานะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไอ้ อะไรนะ วาสลีน เสร็จเข้าปากอีกอ่ะ วาสลีน เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พอดี เดี๋ยวอธิบายก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง วาสลีนส่วนน้ำมันมะกอกนี่ซื้อมาเองนะไม่เกี่ยว นี่มีอันนี้ให้ฝา เอาไว้ใส่หมึกนี่เป็นไงพูดเหมือนเซียนนะจริงๆกูก็หาข้อมูลเมื่อวานนี่แหละ เพิ่งหาข้อมูลอันนี้ถุงมือสีดำจริงๆใช้มาแล้วแหละใช้ละ ใช้ข้างนึงละ แต่ว่าแพ็คกลับคืน เอามาโชว์ก่อนไง อันนี้เทป ฟอยล์เทปพัน เวลาเนี่ยมันหลวม เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยมันหลวมมันใส่ตรงเนี้ย เห็นไหมมันหลวม มันหลวม เราก็เอาอันเนี้ย ปัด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 ใกล้ๆตัดตัดแล้วก็พัน ตรงเนี้ยพันตรงนี้มัน แล้วก็ยัดมันจะแน่น แล้วผม ดัดแปลงเอายางไอ้ยางหนังสติ๊ก มันเป็นยางกวงยิงปลาหนังยางยิงปลามาตัด ใส่นี่อีกทีหนึ่งเวลาเราจะนี่เราก็ดันนี่ปุ๊บ ไอ้สัตว์ได้เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยได้ดีเมื่อกี้ยังดีอยู่เลยเฮ้ยเป็นไง เป็นไง เป็นไงเห็นป่ะ เป็นไงเห็นป่ะ แน่นเห็นไหม กึกเป็นไง จุ๊บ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 นี่เป็นไงเหมือนเซียนเหมือนเซียนบอกเลย ยังอย่าเพิ่งใจเย็น ปุ๊บโอเคนี่นะอุปกรณ์เขาให้มาประมาณนี้ แต่น้ำมันมะกอกมันต้องมีด้วย เพราะเท่าที่ดูศึกษามาเขาต้องใช้น้ำมันมะกอกด้วยเขาว่ามันจะไหลหมึกมันจะไหลดีเขาว่างี้นะ เอา ก็ลองแทงไปละ เขาให้นี่มาด้วยหนังเทียม มีหนังเทียมหนึ่งผืนบางๆเอาไว้หัด ได้ลองละ ได้ลองเข็มเดินเส้นได้ลองไอ้ไม้เดินเส้นไปละ ก็ ไม่เป็นหรอกดู อันนี้หัดกับหนังเทียม ส่วนอันนี้เข็มที่ ใช้เมื่อกี้ เดี๋ยวจะเอาไว้พันใหม่ จะลอง เพิ่มเข็มแล้วก็แรงเงาอะไรพวกนี้ ดู มึงดูกูเดินเส้น มึงดู ไอสัตว์ <laughs> ใครกล้าสักกับกูไหมถามจริง <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้แม่งเล็บดำเกิน โอ้ดูดิ เส้นแม่งแตกไอ้สัตว์กูนึกว่าคิ้วคนมึงดู <laughs> เฮ้ยใจเย็นเว้ย ของมันต้องฝึกฝนนะ เถอะ แต่ว่าลองแทงขาตัวเองดู นี่ โอ้ย ลองแทงขาตัวเองดูละ เป็นไง เป็นไง ไอ้ลายพวกนี้นี่มึงไม่ต้องไปสนใจมันนะ สมัยตอนกูเป็นเด็กเนี่ยได้มาเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นเพื่อนแม่งเมาแล้วก็แทงกันให้มั่วๆ โปรเจกต์ก็คืออยากจะแก้หน้าขาตัวเองนี่แหละ แต่จะไปร้านสักกูก็ไม่มีตังค์ไง แพงด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่ามันกลัวเจ็บด้วยสักเองดีกว่าเจ็บกูก็หยุดใช่ไหม ถ้าสักไปเจ็บหยุดพอไม่สักก็ได้ใช่ไหม หน้าขากูเนี่ยจะสักแม่งสัก10 ปีก็ได้เรื่องของกูเป็นไรปะ แต่ถ้าไปร้านไอ้เหี้ยแม่งบังคับสักนะมันบังคับสักมึง 2-3 วัน เต็มๆเยอะๆเนี่ย 2-3 วันมึงต้องเสร็จเลยนะ แต่เขาก็มียาชาอะไรไม่รู้ แต่มันก็คงเจ็บแล้วเขาบอกว่าเจ็บเหมือนมีดกรีดอะเครื่องอะ แต่นี่โฟกัสตรงนี้นี่เป็นไงเป็นไง เห็นไง ดูเส้นดู เชื่อไหมว่ากูเพิ่งหัดจริงๆนะเว้ยเพิ่งหัดสักจริงๆนะเว้ย เป็นไง แต่กว่าจะได้อย่างนี้เนี่ยแม่งกูย้ำเกือบ10 กว่ารอบอะวนไปวนมาอยู่งั้น แต่ว่ามันไม่เจ็บนะ ทำไมมันไม่เจ็บวะ เนี่ยกูสงสัยกับไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันมียาชาผสมไหมวะหมึกพวกเนี้ย หรือว่าไอ้ วัสลีนเนี่ยมันมียาชาไหมวะ มันใช่ยาชาหรือมันเป็นวัสลีนวะ เดี๋ยวให้ดู
กินอะไรอร่อย
เนี่ยเห็นไหม มันก็น่าจะเป็นวัสลีนแหละนะใช่ไหม
ลูกแม่เก่งสักอย่าง จะเรียนที่ไหนก็ได้
แต่ว่าลอง ก่อนจะแทงขาเมื่อกี้ เอาทาขาก่อนไงทาแม่งละเลงเลยกูไม่รู้ละเลงเพื่ออะไรไม่รู้ นั่นแหละ เป็นไง แต่มันไม่เจ็บจริงๆนะ ฮะโอเค นี่แหละประมาณนี้ จะมาบอกว่าไอ้สัตว์กูจะเป็นช่างสักแล้วนะ <laughs> รอดูต่อไป <laughs> ใครจะเป็นผู้โชคร้ายให้กูลองเข็ม <laughs> เอาแค่นี้แหละ พอแล้วเจอกัน คลิปหน้า ไม่แน่คลิปหน้ากูอาจจะเก่งเลยก็ได้นะเว้ยจะบอกให้ โหช่วงนี้แม่งศึกษาหนักมากเลยนะจะบอกให้ ศึกษาแบบ นี่ นั่งดู YouTube เปิดทุกสำนักอาจารย์เลยอะ นี่เป็นไง อันนี้เพื่อนสักให้ แต่แม่งมันลงเงาให้ไม่ดี เดี๋ยว กูจะจบของกูเอง <laughs> นี่โปรเจกต์กูนี่ตั้งแต่ขานี่นู่นนู่นนู่นไปยันนู่นเลยนู่น เอาแม่งเต็มเลยขาเนี่ย โอเคเจอกันเพื่อน บ๊ายบาย